ผลที่ตามมาจากการทำมันดาลานะคะ เพื่อนๆคงสงสัยนะคะว่ามันคืออะไร มันก็คือการที่ อันนี้ค่ะ ก็เรียกว่ามันดาลานะคะ วันหนึ่งอะค่ะ เราก็วาดวาด เอ่อขีดฟังเพลงเสร็จใช่ไหมคะ เราก็เอาดินสออะค่ะ มาขีด ต่างๆไว้นะคะ แบบขีดตามความรู้สึกอยากขีดอะไรก็ขีดไปแล้วหลับตานะคะ ขีดไป แล้วพอพอเสร็จก็วงกลมครอบ หรือไม่ก็วงเวียนวงไว้นะคะ แล้วก็ระบายสีในวงกลมนั้น ก็เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ เอา ขวดน้ำหรือแก้วน้ำที่เราจะดื่มอะค่ะ วางไว้นะคะ แล้วเราก็ดื่มทั้งวันเลยกับน้ำมันดาลาของเรานะคะ แล้วเราก็สามารถจะ หมดแล้วก็มาเติมแล้วก็วางได้ทั้งวันเลยนะคะ จน บางคนก็ใช้ไปตลอดเดือน บางคนก็วันต่อวันเลยนะคะ ถ้าเป็นวันต่อวันเนี่ย ช่วงแรกวันต่อวันดีมากเลยค่ะ เพราะว่ามันจะบอกแบบแต่ละอารมณ์ของเราในแต่ละวันนะคะ มันไม่เหมือนกัน ภาพมันก็ออกมาไม่เหมือนกันนะคะ ตามแต่แต่ละวัน แล้วก็เราก็เอา เอามาวาง เอาน้ำดื่มมาวางไว้ที่มันดาลาของเรา แล้วดื่มค่ะ ผลที่ปรากฏนะคะ ก็คือมันจะทำให้รู้สึกว่าเราเติมเต็มทางจิตวิญญาณดีมาก แล้วก็ทำให้เรามีความสุขค่ะ แล้วก็มีอะไรที่มุมมองอะไรที่ มองอย่างมีความสุขมากๆ แล้วก็มันเป็นธรรมชาติอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ ที่เพื่อนๆลองเอามาทำเป็นกิจกรรมแห่งความสุขได้ อีกหนึ่งอย่างนะคะ ก็ฝากไว้กับเพื่อนๆด้วยค่ะ